แคนนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวตำรวจจับ
ห้ามนั่งจับไว้จับไว้ หันหน้าหาแม่ เอาเลยเอาเลย
อย่างใหญ่เล
น้องแคนเอาถุงออกสิคะ
ยโอ้โหเท่มาก
เอาถุงเอาไขว้หลังไว้
เท่มาก เฮ้ย เฮ้ย กำลังลงบันไดเพื่อที่จะไปไหว้หลวงปู่เทศกัน
ปัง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 
คุณยายลงไม่ไหวนั่งรออยู่ข้างบน
มาลูกมา ลงมา คุณยายลงไม่ได้ลูก คุณยายเมื่อยมาก
จ้าเอ๋
เอ๊ะ
<laughs>
พอแล้วลูกแคนมันไหม้หมดแล้วเสื้อจะไหม้แล้วลูก แคนพอแล้วเป่าออก เป่าให้ดับ
หุ่นหลวงปู่เทศหุ่นจำลอง แคน เป็นลิง ลิงเกาะต้นไม้ ระวัง
ไปขึ้นไปหายาย
ไม่เอา 2 3
3 ครั้งพอลูก อธิษฐาน
เมื่อยปวดขา จี สลา
พี่ไปถ่ายให้แม่หน่อย
สบายสบาย
เราจะนั่งถ่ายรูปกับคุณยายหนึ่งเรียงแถวไป
โน่นไปถ่ายรูปให้แม่
สบาย สบาย สบายสบาย
เอาไล่ไอ้อ้ออยู่ใส่เนี่ย
สบายสบายสบาย
แม็กไปเรียกนะอ้อมาที่ลูก
อะไร
จะเรียกนะอ้อมาที่แถวนั้น
ไหว้พระ
นั่งสวย
เรียกอะไร
นั่งดี
หนึ่งสองสาม
มาเร็วจับจับ
มองมอง